ว้าวภาพเหมือนนี่วาดยากจังแต่ฉันก็ทำออกมาได้ดีนะ แม่คะคิดว่าไง สวยมากเลยจ้า อัตราโรคอ้วนในเด็กเยอะจัง อาหารแปรรูปมีแต่ของที่มินดี้กินแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ งำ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  เดี๋ยวนะเศษขนมเฮ้อโอเค ลูกรัก แม่คะเงียบเลย อะไรอีกที่นี้ ทำไมไม่ไปหยิบจานมานะ หนึ่งสองสามค่อยยังชั่ว แม่คะ โอ้เขียวดังเกินไปแล้ว <laughs> อร่อยจังเลย ลองหลับตาดูดีกว่า เอ๊ะฉันเล็งพลาดไปนิดนึง มินดี้แม่จะไม่สงบแล้วนะ วางขนมลงเลยนะวางเดี๋ยวนี้ อุ๊ย ขอโทษทีจ้าแม่อารมณ์ร้อนไปหน่อยขอโทษทีนะลูกรัก ขอบใจจ้าแม่ ทำไมแม่ถึงไม่ชอบให้กินขนมนะ ที่เรื่องศิลปะไม่เห็นจะว่าพ่อกระปุกสีว่างก็เอาซอสโปรดใส่ลงไปให้เต็ม เต็มแล้วดูเหมือนสี แต่รสชาติหวานเยิ้ม มินดี้ อ้าว ห้ามกินสีนะ เดี๋ยวก่อน แม่คะน้ำหวานค่ะ โล่งใจแม่เข้าใจผิดสินะ อืม อืม อร่อยมาก อืมอืม สักคำไหม สวัสดีจ้ะแม่จ๋าพอกันทีห้ามกินของหวานอีกเดี๋ยวลูกต้องได้พักบ้าง แต่เวลาใช้ครีมแต้มสิวนี่แล้ว อะไรอ่ะ ไว้ทาสิวไงนะโอมิเดี๋ยวลูกจะต้องขอบคุณแม่ น่ารำคาญชะมัดเลยอ่ะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว เอาครีมนี่ออกไปให้หมด แล้วก็เติมเจ้านี่ลงไปแทน สีเหมือนกันเป๊ะ แต่รสชาติไม่เหมือนกันแน่นอน เรียบร้อย ได้เวลาทาครีมสักหน่อย งำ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 เฮ้อ อาการดีขึ้นไหมจ๊ะลูก แม่ขอใช้บ้างนะ เออโอเคค่ะ ครีมตัวนี้ใช้ดีมากเลยฉันเลยชอบทาทั่วทั้งหน้า เอาคืนไปลูก <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉัน ข้างในนี้ใช่ครีมจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฮะ นาโอมิ ตลกจังเลย <laughs> ขอตัวนะคะ โอ้ย ไหนๆก็อยู่ในมือแล้ว อืม รูปวาดนี่น่ารักดีนะ มันสวยดีจ้ะลูก ดูสิคะแม่มีดอกไม้ด้วย แล้วก็พระอาทิตย์แล้วก็ท้องฟ้า ลูกเรานี่วาดรูปเก่งมากเลย ปิกัสโซตัวน้อยของแม่ ฉันโชคดีจริงที่มีลูกน่ารักน่ารักแบบนี้ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ห้องนี้มันเลอะเทอะไปหมดเลย อร่อยจัง ฉันชอบวาดรูปมากเลย ลูกจ๋าเราคุยกันแล้วนี่ เอาสีเทียนมาให้แม่นะ เราต้องคุยกันอีกรอบแล้ว สีเทียนไม่ดีกับฟันลูกนะ แล้วก็ไม่ดีกับกระเพาะด้วย ดูหน้าลูกสิ หนูเป็นรูปวาดค่ะ ฉันอยากพักจังเลย หรือว่าลองอะไรใหม่ๆดี เอาเม็ดช็อกโกแลตสีใส่ชาม แล้วก็ทำให้ละลาย แล้วก็เอาช็อกโกแลตเหลวใส่กระบอกฉีดยา ใส่เข้าไปอีกนิดนึง นี่น่าจะได้แล้ว แล้วก็ฉีดเข้าไปในหลอด หลังจากฉีดเข้าไปแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น พอช็อกโกแลตแข็งตัวก็แกะหลอดออกมา ทีนี้ทำให้มันเหมือนจริงขึ้นไปอีก ด้วยการเอาไปเหลาในที่เหลาให้ปลายด้านหนึ่งแหลม ต้องดูให้แน่ใจนะว่าที่เหลามันสะอาด แล้วก็เอากระดาษห่อแท่งช็อกโกแลตให้เหมือนสีเทียน สีเทียนที่ปลอดภัยแล้วก็กินได้ ทำแบบนี้กับช็อกโกแลตสีอื่นๆด้วยก็ได้ ว่าไงลูกรัก แม่มีสีเทียนใหม่มาให้ลูกจ้า ว้าว กลิ่นมันช็อกโกแลตเลย ช็อกโกแลตจริงๆด้วย ดีกว่าเดิมเยอะ แต่ฉันต้องทำความสะอาดห้องอีกแล้ว มาพ่อจัดโบให้หน่อย ดีขึ้นเยอะ เข้าที่เรียบร้อย เยี่ยมจริงๆเลยเรา สุขสันต์วันเกิดจ้า เรามีของขวัญมาให้เธอล่ะ ตื่นเต้นจังเลย เย้ พ่อมีขนมมาด้วยนะ ดูสิ จัดการเลยเด็กๆ โอ้ เอาอันนี้ล่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ โอเค ทีนี้เด็กๆอย่าทำเลอะเทอะนะ ขอบใจที่ชวนฉันมานะ ช็อกโกแลตนี่อร่อยมากเลย นี่น่าจะไม่รอดแน่ๆ ต้องมีอะไรที่ฉันทำได้สักอย่างสิ บางทีฉันก็อยากทำอะไรสนุกๆนะ ไม่มีใครคิดถึงความรู้สึกพ่อเลย ไม่ชอบเลยแฮะ อยากเล่นเกมอะไรสนุกๆไหม อยากค่ะ โอเค หนูว่าเราพร้อมแล้วค่ะ ลงถังด้วยล่ะ นี่มันเยี่ยมไปเลย ว้าว ของฉันก็ลงล่ะ ฝีมือเจ๋งๆของพ่อจบไปอีกหนึ่ง ฉันละทึ่งในตัวเองจริงๆ
ไงพวกเข้ามาเร็ว มาเหอะ เร็วเข้า นี่คือคุณพ่อของฉัน มาถ่ายรูปเขากัน อะไรเนี่ย พ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ลูกรัก พ่อขอเถอะ อืม ถ่ายไม่สวยเลย เราต้องมีฟิลเตอร์ ใช้เครื่องเจาะกระดาษทำฟิลเตอร์กัน ใช้เครื่องเจาะกระดาษให้ทั่วแผ่น มันจะเกิดความแตกต่าง นี่แหละที่ฉันต้องการ มาลองอีกครั้งกัน ถือไว้ให้หน่อย แล้วส่องไฟฉายลงบนกระดาษ ยูฮูพ่อคะ หืม ออกมาดูดีกว่าเดิมเยอะเลย เฮ้ย เธอ มานี่สิ ฉันยังไม่พอใจกับรูปนี้หรอกนะ ลองแบบนี้ดู ติดแถบกระดาษสีลงบนไฟกล้องโทรศัพท์ ติดให้แน่น เท่านี้ก็พร้อมถ่ายเซลฟี่แล้ว ว้าว ยิ้มหน่อย เยี่ยมไปเลย วิธีนี้จะถ่ายเซลฟี่ออกมาดูดีกว่าเดิม โอ้ เอ้ย อร่อยจัง อรุณสวัสดิ์จ้ะทำไมเลอะแบบนี้ล่ะ แต่ฉันมีไอเดียดีๆ วางแผ่นกระดาษลงบนโต๊ะ วางชามซีเรียลไว้ตรงกลางกระดาษ แล้ววาดเป็นวงกลมแบบนี้ ทำแบบเดียวกันกับแก้วและช้อนส้อม แล้วเขียนชื่อสิ่งของเหล่านี้ลงไป มันช่วยได้มากเวลาทานอาหารกัน ทำให้มันกันน้ำได้ด้วยการติดเทปทับลงไป เอาล่ะ ลูกรัก ลองดูอีกทีนะ ต้องวางแก้วที่ไหนเอ่ย เก่งมากจ้า สนุกดีแฮะ ฉันเช็ดมันได้ด้วยล่ะ ขอบคุณฮะแม่